แก๊งคอลเซ็นเตอร์มิจฉาชีพออนไลน์มีรูปแบบการหลอกในหลากหลายรูปแบบ มีทั้งหลอกให้โหลดแอป ให้โหลดแอป ควบคุมมือถือจาก Google Play Store ซึ่งเอ๋เคยพูดเกี่ยวกับแอปนี้ไปแล้วนะคะ ก็ไปฟังย้อนหลังได้ คำแนะนำนะก็คือว่า อย่าโหลดอะไรมั่วๆ SMS แจกเงินกู้ฟรี แจกค่าโทรฟรี SMS สารพัดรูปแบบอะทุกวันนี้มันมี SMS ส่งมาเยอะแยะ แจกค่าโทรฟรี ให้กู้เงินฟรี แจกค่าโทรฟรี ชวนเล่นพนันออนไลน์ เยอะแยะมากมาย แล้วก็โทรมาก็มี โทรมาก็มีนะ โทรมาคุยก็มี เป็นข้อความเสียงว่าคุณมีพัสดุค้าง คุณมีพัสดุค้าง โทรมาพยายามสืบก็มี ไอ้ที่เป็นสายแปลกๆอ่ะ โทรมาเพื่อที่จะพยายามสืบมี แล้วก็โทรมาจากพม่า โทรมาจากจีน โทรมาจากจีนจากพม่าจากเวียดนาม พม่าเวียดนามจีน แล้วก็อะไรนะ จากโทรมาจากประเทศติมอร์เลสเต ติมอร์เลสเตที่เป็นประเทศเกิดใหม่ที่แยกตัวออกมาจากประเทศอินโดนีเซีย ก็คือรูปแบบวิธีการโกงของพวกมิจฉาชีพออนไลน์หรือแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ย มันมีสารพัดรูปแบบ พวกนี้มันก็ คือในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นมิจฉาชีพอะในเมื่อเรารู้อยู่แล้วอะเขาเป็นมิจฉาชีพอะเราก็ไม่ควรคุยกับเขา มันก็มีนะโทรมาเนี้ย คนที่มีมือถือใช้หลายเครื่องอะพวกที่ มีหลายซิมอะ จะรู้ดี เพราะว่าพวกที่ใช้มือถือหลายซิมอะมันจะมีบางซิมอะที่ว่า ไม่ได้ใช้กับลูกค้า บางซิมเนี่ยไม่ได้ใช้กับลูกค้า ใช้คุยเฉพาะกับคนที่บ้าน บางเบอร์อะใช้คุยเฉพาะกับเพื่อน บางเบอร์ก็ใช้เฉพาะกับลูกค้า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลา มีสายแปลกๆโทรเข้ามาเนี่ยสามารถ ตั้งข้อสังเกตได้เลยว่า คุณไปเอาเบอร์ คุณอะไปเอาเบอร์ฉันมาจากไหน คุณไปเอาเบอร์ของฉัน คุณไปเอาเบอร์ของฉันมาจากที่ไหน แล้วคุณรู้ได้ไง คุณรู้ข้อมูล เพราะว่าพวกมิจฉาชีพอ่ะมันซื้อเบอร์มา พวกมิจฉาชีพอ่ะมันซื้อเบอร์มา มันซื้อฐานข้อมูลมา จากคนที่ทำงาน อาจจะเป็นคนที่ทำงานในแบงก์หรือคนที่ทำงานอ่ะ พวกมิจฉาชีพเนี่ย ซื้อเบอร์ของเรามา เผลอๆมันมีประวัติเราด้วยว่า คนชื่อนี้นามสกุลนี้ทำงานอะไร เบอร์อะไรทำงานอะไร แล้วก็บางทีมันก็มีแบบ สุ่ม มันจะสุ่มนะ บางทีโทรมานะ หลอกว่า เป็นลูกชายขับรถไปชนเขา โดยที่ว่าพวกเนี้ยมันวางแผนหลอกมาก่อนอะ พวกเนี้ยมันมีการวางแผนหลอกมาก่อนอะเช่น มันโทรไปคุยแบบสุ่มๆอะแล้วมันพยายามฟังว่าเสียงของคนคนนี้เหมือนใคร สมมุติว่ามันโทรสุ่มเนี่ยมาเจอเอ๋เงี้ย แล้วมันพบว่าเสียงของเอ๋เนี่ย เสียงของเราเนี่ยคล้ายๆกับเพื่อนในแก๊งของมัน มันก็วางแผนแล้วว่าเนี่ยจะให้คนที่เสียงคล้ายๆเราเนี่ยโทรมาหลอกแม่เราอะว่าเราขับรถไปชน แล้วก็จะเอาค่าปรับจะต้องเสียเงิน โทรมาร้องห่มร้องไห้ โทรเข้ามาร้องห่มร้องไห้ ซึ่ง คนที่โทรมาหลอกเนี่ยนะ เสียงอะน้ำเสียงเนี่ยเหมือนกับลูกชายเขาเลย ทีเนี้ย ป้าแกก็โทรไปคุยกับผัวว่าลูกชายขับรถไปชนเขา แล้วทางนั้นมันจะเอาเงิน 25,000 ทีเนี้ยทางพ่อก็บอกว่า เอ้ยลูกชายมันก็อยู่ที่บ้านนะ ยังเห็นมันเมื่อเช้ายังไม่เห็นมันออกไปทำงาน ยังเห็นมันนอนอยู่เลย มันยังนอนอยู่ในบ้านเลย มันไม่ได้ขับรถออกไปไหน ทีเนี้ยคนเป็นแม่ก็ลงไปดูข้างล่าง เอ้า ทีเนี้ยคือเอ๋อยากจะบอกนะว่า คือพวกมิจฉาชีพอ่ะ มันมีเล่ห์เหลี่ยมในการหลอกอ่ะเยอะมาก พวกมิจฉาชีพอ่ะมันมีเล่ห์เหลี่ยมในการหลอกเยอะมาก เพราะฉะนั้นเนี่ยเราไม่ควรคลิกลิงก์แปลกๆ เพราะพวกนี้มันไม่ได้รู้แค่เบอร์เราอย่างเดียว มันรู้อีเมล มันรู้อีเมล รู้โทรศัพท์ พวกนี้มันจะรู้เบอร์โทรศัพท์มือถือ รู้อีเมล รู้เลขบัตรประชาชน พวกมิจฉาชีพอ่ะมันซื้อข้อมูลเรามา มันฉะนั้นมันจะรู้ข้อมูลเราเยอะ มันรู้ว่าชื่ออะไร ชื่ออะไรนามสกุลอะไร ชื่ออะไร ชื่ออะไรนามสกุลอะไร เลขบัตรประชาชน เลขอีเมล พวกนี้ก็พยายามแบบเหมือนโทรลักษณะคือคนพวกนี้เหมือนลักษณะเขาพยายามจะโทรมาสืบอ่ะ บางที โทรมาหาหลายรอบมากเลยนะ โทรมาหาเราหลายรอบมาก เขาก็พยายามจะสืบ เราก็บอกไปว่า คุณจะคุยกับใครอยู่ดีๆอ่ะพวกเนี้ยมันน่ารำคาญอ่ะมันก็โทรมาประมาณว่า นั่นเบอร์ใครคะอันนั้นเบอร์ใครทีนี้เราก็บอกไปว่าก็คุณน่ะจะคุยกับใครคุณเป็นฝ่ายโทรเข้ามา คุณจะคุยกับใครก็พูดมาเลย คุณเป็นฝ่ายโทรเข้ามาคุณอยากคุยกับใครคุณพูดมามันก็เงียบไปอ่ะสักพักมันวางสายแล้วเราไปอาบน้ำสักพักมันโทรมาอีก3สายมันก็พูดอีกนั่นเบอร์ใคร บางคนอ่ะมันโทรมามันพูดมันเหมือนกับมันรู้ประวัติเรานะ ทีเนี้ยเราก็เลยตอบกลับไปไงว่า จะเป็น คุณจะคุยกับใครคุณก็พูดมาเลย แล้วก็ทีเนี้ยเราก็เริ่มรำคาญไงเราก็เลยด่ามันไงเราบอกว่า โทรมาอยู่นั่นแหละเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหม เป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์ใช่ไหม ทีเนี้ยเราก็จะบอกให้นะว่าตามธรรมชาติของมนุษย์น่ะ มันไม่มีใคร อยากโดนด่า ตามธรรมชาติ ตามธรรมชาติของมนุษย์น่ะมันไม่มีใคร อยากจะโดนเราด่าหรอก ธรรมชาติของคนนะมันไม่มีใครอยากโดนด่าหรอกพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์อ่ะจริงๆอ่ะมันก็มี2กลุ่มนะ กลุ่มที่เต็มใจมาทำ กลุ่มที่เต็มใจมาทำกับกลุ่มที่โดนหลอกถูกหลอกให้มาทำอ่ะสมัยก่อนเนี่ยเขาหลอกผู้หญิงอ่ะไปขายใช่ไหมแต่ตอนนี้ไม่ใช่แล้วเดี๋ยวนี้มันเป็นแบบ คือมันออกแนวมิจฉาชีพเต็มขั้นอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือถ้าเราอ่ะ สมมุติว่าถ้าตัวสมมุตินะว่าถ้าตัวเราเนี่ยรู้ตัวแล้วว่าเสียรู้อ่ะ สมมุติตัวเราอ่ะรู้ตัวแล้วว่าเสียรู้ว่าโดนเขาหลอกอ่ะควรจะเอาตัวเองออกมาให้ไวที่สุดปีนหลังคาหนีปีนหนีอะไรหนีให้เร็วที่สุดเพราะว่ากลุ่มคนพวกนี้ เขามีค่าใช้จ่ายในการหลอกเราไปเพราะว่าบางคนน่ะบ้านอยู่สระแก้วมันก็มีรถตู้มารับเนี่ยแล้วก็ขับรถตู้เนี่ยเข้าชายแดนเขมรน่ะแล้วก็พวกเนี้ย มันเป็นพวกค้ามนุษย์ เขาหลอกเรา คนที่โดนหลอกคนที่โดนหลอกคนที่โดนหลอกไปอ่ะ บางคนโดนหลอกว่าจะได้ไปทำงานในคาสิโนบางคนก็บอกว่า จะนึกว่าจะได้ทำงานในโรงแรมที่เขมรคือบางคนน่ะโดนหลอกไปตอนโทรไปสอบถามอะว่าที่ว่างานเงินเดือน 25,000 30,000 เนี่ยงานอะไรทางพวกที่ว่ามันหลอกมันก็บอกว่าเป็นงานในโรงแรมเป็นงานในโรงแรม เป็นงานในโรงแรมบางคนน่ะ บุญดีมากเลยนะเกือบโดนหลอกไปลาวเหมือนกับว่าเขาก็บอกว่าเนี่ย ที่ลาวอ่ะมีเขาบอกว่าเนี่ยเป็นงานนะเขาบอกว่าในลาวเนี่ยมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาท่องเที่ยวเยอะนะเนี่ยถ้าเดินทางมาที่ลาวเนี่ยก็จะได้ทำงานในโรงแรมทำงานในร้านอาหารน่ะแต่จริงอ่ะคือเขาหลอกเอาตัวไปแล้วพวกเนี้ยมันค้ามนุษย์แล้วก็ค้าอวัยวะมนุษย์ด้วยหลายคนอ่ะที่โดนหลอกไปก็คือหายสาบสูญตายไปก็มีคือการค้ามนุษย์เนี่ยมันมีมานานแล้วอย่างที่เคยเป็นข่าวอ่ะคือบางคนเนี่ยต้องการจะหางานทำไงทีเนี้ยเขาก็ได้งานทำนะแต่เป็นการใช้แรงงานทาสให้คือหลอกลวงให้ไปขึ้นเรือประมงหลอกลวงให้ไปขึ้นเรือประมงแล้วก็ใช้แรงงานทาสบางคนน่ะอายุมากแล้วอ่ะบางคนอายุเขามากแล้วอ่ะเขาทนทำงานหนักไม่ไหวก็ป่วยตายบนเรือป่วยตายอยู่บนเรือตายอยู่บนเรือแล้วก็พอตายไปก็เอาศพทิ้งน้ำอ่ะก็คือว่าการค้าแรงงานมนุษย์เนี่ยมันมีมานานแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราเนี่ยควรระมัดระวังในการที่เราจะคบหากับใครเป็นเพื่อนตัวเราอ่ะควรระมัดระวังในการที่จะไปไหนมาไหน เวลาเพื่อนชวนเราไปเที่ยวเพื่อนชวนไป จิบไวน์นั่งเรือยอชต์เพื่อนชวนไปเที่ยวทะเลเพื่อนชวนไปนั่งเรือหรือใครก็ตามเนี่ยเราก็ควรจะระมัดระวังให้มากถ้าเราเป็นหมอดูเราก็เปิดไพ่ดูว่าควรจะเดินทางไปล่องเรือสำราญกับเพื่อนคนนี้ไหมควรจะเดินทางไปเที่ยวกับเพื่อนคนนี้ไหมเพราะว่าคือคนสมัยเนี้ยมันไว้ใจกันไม่ได้ถึงคุณจะคบกันมา20ปีอ่ะก็ทรยศหักหลังกันได้แล้วคนที่เป็นเพื่อนคบกันมา10ปี20ปีอ่ะยังทรยศกันเลยนับประสาอะไรกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์ ไว้ใจไม่ได้บางคนน่ะเจอเพื่อนคบกันมาเนี่ย17ปีหลอกเอาเงินก้อนโตไปคนที่จะสามารถหลอกลวงเราได้จะต้องเป็นคนที่เราคบสนิทชิดเชื้อเป็นเพื่อนศัตรูที่เปิดเผย ศัตรูที่เปิดเผยไม่น่ากลัวเท่ากับมิตรที่ใกล้ชิด ศัตรูที่เปิดเผยเนี่ยถ้าอยู่ดีๆมันมายืมตังค์คุณคุณให้ไหม คุณก็ไม่ให้ เพื่อนเดือดร้อนมาขอยืม 5,000 เป็นเพื่อนกันคุณมีความผูกพันคุณชอบเขาคุณรู้สึกผูกพันคุณชอบเขาคุณสงสารเขาคุณก็ต้องให้แล้วยิ่งเพื่อนสนิทที่เพื่อนโดยเฉพาะเพื่อนสนิทที่มีความรักใคร่กลมเกลียวกันเนี่ย เขาเดือดร้อนอ่ะบางทีอ่ะ บางคนอ่ะโดนเพื่อนสนิทเนี่ยหลอกเงินไปอ่ะ400,000ให้ยืมนะ400,000แล้วมันก็ไม่คืนให้ยืมแบบไม่มีการเซ็นธุรกรรมอะไรด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย คือ คนเราอะ เจ็บเราต้องจำคือขนาดคนเป็นเพื่อนกันยังหลอกเลยพวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยส่วนใหญ่อะเขาเจตนามาหลอกเรา เพราะฉะนั้นเนี่ยเราอย่าไปคุยกับเขาเพราะพวกนี้มันหลอกเก่งหลอกสารพัด SMS แปลกๆที่ส่งมาเนี่ยอย่าไปกดนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแนะนำเท่านี้ละค่ะ